โครงการฐนิดา วิลเลจ ท่าตูม บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ราคาสุดว้าว บ้านพร้อมอยู่ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงพร้อมที่จอดรถ ที่จอดรถขนาดใหญ่ไม่ต้องต่อเติมให้ยุ่งยาก ปูกระเบื้องมีหลังคาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันกันเลยทีเดียว บ้านพร้อมอยู่มากๆ หิ้วกระเป๋าแล้วเดินเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ หน้าบ้านนะคะก็จะมีเป็นบันได มีระเบียงไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆนะคะ มานั่งจิบกาแฟช่วงเช้า นั่งรับลมเย็นๆช่วงเช้าช่วงเย็นได้นะคะ ในส่วนของห้องโถงนะคะ ตัวฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟแบบนี้นะคะ ไฟสวยดูหรูหรามากๆเลยค่ะ โครงการนี้แถมฟรีผ้าม่านทั้งหลังเลย ห้องโถงดูโปร่งดูโล่งมากๆเลยค่ะ ไฟสวยดูหรูหรามากๆเลย ห้องนอนจะมี2ห้องด้วยกันนะคะ จะมี1ห้องที่มีห้องน้ำในตัว ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ในส่วนของตัวฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนอีก1ห้องค่ะ ห้องนอนอีก1ห้องจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ในส่วนของตัวฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมเช่นเดียวกับอีกห้องเลยนะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำแบ่งเป็นโซนเปียกและโซนแห้ง เดี๋ยวจะพาไปชมห้องครัวกันต่อค่ะ ห้องครัวก็จะอยู่ด้านนี้ ห้องครัวพร้อมใช้มากๆ มีเคาน์เตอร์ครัวให้แล้วเรียบร้อยเลย มีหน้าต่างมีประตูสามารถเปิดระบายอากาศได้นะคะ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องก็จะอยู่ติดกับห้องครัวเลยนะคะ ห้องน้ำพร้อมชุดสุขภัณฑ์นะคะ แบ่งเป็นโซนเปียกและโซนแห้งให้นะคะหรูหราน่าใช้มากๆเลยค่ะห้องน้ำพื้นที่ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซื้อบ้านวันนี้แถมฟรีหญ้าด้วยนะคะ ในส่วนของบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ก็จะเทปูนให้นะคะ โครงการนี้นะคะแถมฟรีแทงน้ำปั๊มน้ำให้ด้วยค่ะ ในส่วนของบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะเทปูนให้เช่นเดียวกับด้านข้างของตัวบ้านเลย พื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เราก็จะเดินทะลุออกมายังตรงพื้นที่ บริเวณของโรงจอดรถนะคะ ที่มีขนาดใหญ่และกว้างขวางมากๆนะคะ ที่จอดรถสามารถจอดได้2คันกันเลยทีเดียวค่ะ โครงการนี้พื้นที่เริ่มต้นที่ 42-50 ตารางวา ทำเลที่ตั้งของโครงการตั้งอยู่ที่ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี โครงการนี้ของแถมจุใจมากๆเลยค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์โทรที่ให้ไว้บนคลิปได้เลยนะคะ